สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยเจาะลึกกันเรื่องหนึ่งนะครับ ได้ข้อมูลมาจากพอดแคสต์ตื่นรู้สู่ตัวตนโดยเฉพาะตอนที่ 5 ครับ ที่ชื่อว่าเปลี่ยนความกลัวเป็นพลัง
สวัสดีค่ะ ใช่เลยค่ะ ตอนนี้นี่ประเด็นเขาน่าสนใจมากเลยนะคะ คือเขาชวนให้เรามองความกลัวในมุมที่ต่างออกไปนิดนึงอะค่ะ
มุมที่ต่างออกไป
ค่ะ แทนที่เราจะมองว่า เฮ้ยมันเป็นศัตรู ต้องกำจัดต้องหนีอย่างเดียว เขากลับเสนอว่า ลองมาทำความเข้าใจเรียกว่ากลไกการทำงานของมันดีกว่าไหม
กลไก
ค่ะ แล้วบางทีนะ เราอาจจะเอามาใช้ประโยชน์ได้ด้วยซ้ำใช้กับการเติบโตของเราเองนี่แหละค่ะ
โหคำว่ากลไกนี่น่าสนใจนะครับ ปกติเวลาเรากลัวมันจะรู้สึกเหมือนเป็นก้อนก้อนทึบๆในใจเนาะพอบอกว่ามันมีกลไกมีกระบวนการทำงาน เออ มันเปลี่ยนมุมมองไปเลย
ใช่ค่ะ
แล้วการเข้าใจกลไกที่ว่าเนี่ยมันจะช่วยให้เราใช้ความกลัวอย่างที่ว่าได้ยังไงบ้างครับ
คำว่ากลไกในที่นี้นะคะ อาจจะหมายถึงแบบลำดับการทำงานของความกลัวค่ะ ลองมองภาพตาง่าย ๆนะคะ
ครับ
อาจจะมีสิ่งกระตุ้นเข้ามาก่อนคือสิ่งที่เรากลัวค่ะ
ครับผม
จากนั้นสมองเราก็จะเริ่มแบบว่า คิดตีความเกี่ยวกับสิ่งนั้น ซึ่งส่วนใหญ่มันก็จะไปในทางลบๆ อันตรายอันตรายหน่อย
อ่าฮะ
พอคิดแบบนั้นปุ๊บ ร่างกายก็จะเริ่มตอบสนองละ หัวใจเต้นแรง เหงื่อออก ตัวเกร็งอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อืมอืม
แล้วสุดท้ายมันก็นำไปสู่พฤติกรรมของเรา เช่นแบบอาจจะหนีเลย หลีกเลี่ยงไปเลย หรือบางทีก็สู้กลับไปเลยก็ได้
อ๋ออ๋อ
การเข้าใจลำดับขั้นพวกนี้ล่ะค่ะ คือการเข้าใจกลไกของมัน
อ๋อครับ พอเห็นเป็น step แบบนี้เออมันดูจับต้องได้มากขึ้นนะครับ ไม่ใช่แค่แบบความรู้สึกฟุ้งๆอย่างเดียวเลย
ใช่ค่ะ
แสดงว่าถ้าเราเริ่มจับสังเกตตัวเองได้ว่า เอ๊ะ ตอนนี้เราอยู่ step ไหนนะกำลังคิดตีความแบบนี้อยู่ หรือ เอ้ย ร่างกายเริ่มมาละ เราอาจจะแบบเข้าไปแทรกแซงได้เหรอครับ
เป็นไปได้เลยค่ะ ตรงนี้แหละค่ะ คือจุดที่มันไปเชื่อมกับแนวคิดเปลี่ยนความกลัวเป็นพลังที่เขาพูดถึงในพอดแคสต์
อาครับ
คือพอเราเข้าใจกลไกแล้วใช่ไหมคะ เราอาจจะไม่ต้องตกเป็นทาสมันเสมอไปไงคะ
อืม
แต่เราเริ่มเห็นทางเลือกอื่น เช่น พอรู้ว่ากำลังคิดตีความแย่ๆ เราอาจจะฝึกแบบปรับความคิดตรงนั้นดู
ครับ
หรือถ้ารู้สึกร่างกายตื่นตัวมาก ก็อาจจะใช้เทคนิคผ่อนคลายเข้ามาช่วยจัดการการตอบสนองทางร่างกาย แทนที่จะปล่อยให้มันพาเราไปสู่พฤติกรรมหนีอย่างเดียวเลย
เข้าใจเลยครับ คือมันไม่ใช่การกำจัดความกลัวให้หายไปซะทีเดียว แต่เป็นการรู้ทันมันมากกว่า
ใช่ค่ะ รู้ทัน
แล้วก็เลือกว่าจะตอบสนองยังไงแทน
ถูกต้องค่ะ
เหมือนกับว่าความกลัวมันกลายเป็นแบบสัญญาณเตือนอย่างหนึ่ง เป็นข้อมูลดิบๆ
อืม ใช่เลย
แทนที่เราจะรีบปิดเสียงเตือนทิ้งไป เราหันมาดูว่าเอ้ย สัญญาณนี้มันบอกอะไร บอกอะไรเกี่ยวกับสถานการณ์ หรือบอกอะไรเกี่ยวกับความคิดข้างในเราเองกันแน่
ใช่เลยค่ะ มุมมองนี้มันพลิกเลยนะ จากที่เคยสู้กับมันตลอด มาเป็นการใช้งานข้อมูลจากความกลัวแทน
ครับ
แล้วถ้าเชื่อมโยงกับเป้าหมายใหญ่ที่เขาพูดถึง คือเรื่องการพัฒนาตนเองทั้งภายในและภายนอกอะนะคะ
ครับผม
การรู้ทันกลไกความกลัวเนี่ย มันก็ช่วยพัฒนาข้างในเราก่อนเลย คือทำให้เรามีสติมากขึ้น รู้ทันอารมณ์ตัวเอง สงบลงได้เร็วขึ้น
อือฮึ
ส่วนการที่เราเลือกตอบสนองอย่างมีสติ แทนที่จะหนีตลอด มันก็อาจจะทำให้เรากล้าทำอะไรที่ท้าทายมากขึ้น ซึ่งอันนี้ก็เป็นการพัฒนาภายนอกค่ะ
เออ จริงด้วยครับ ประเด็นนี้น่าสนใจมาก เพราะบางทีความกลัวมันก็มีประโยชน์จริง ๆ นะ
ใช่ค่ะ
เช่นแบบกลัวสอบตกก็เลยขยันอ่านหนังสือมากขึ้น หรือกลัว present ไม่ดีก็เลยซ้อมเยอะขึ้น
นั่นล่ะค่ะ
การเข้าใจกลไกที่ว่านี้อาจจะช่วยเราดึงประโยชน์ตรงนี้ของความกลัวมาใช้ได้ดีขึ้น โดยที่ไม่โดนความรู้สึกแง่ลบของมันครอบงำเกินไป
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ มันคือการเปลี่ยนความสัมพันธ์กับความกลัวไปเลย จากเดิมที่มันอาจจะเป็นนายเรา มาเป็นเหมือนเครื่องมือ หรือเป็นข้อมูลที่เราเอามาใช้ตัดสินใจ ใช้ลงมือทำได้ดีขึ้น
ครับ
ซึ่งก็เป็นแกนหลักที่พอดแคสต์ตอนนี้เขาพูดถึงไว้ได้น่าสนใจมากๆค่ะ
งั้นก็สรุปได้ว่าสาระสำคัญที่เราจับประเด็นได้จากพอดแคสต์ตื่นรู้สู่ตัวตน ตอนที่ 5 นี้ก็คือ เขาเสนอให้เราลองปรับมุมมองที่มีต่อความกลัวดู
ค่ะ
จากที่เคยมองว่าเป็นสิ่งที่ต้องหนี ต้องกำจัด ให้ลองมองว่ามันเป็นปรากฏการณ์ทางใจอย่างหนึ่ง ที่มันมีกลไกของมันอยู่นะ
ใช่ค่ะ มีกลไก
ซึ่งเราเรียนรู้ได้ทำความเข้าใจมันได้ แล้วก็อาจจะนำข้อมูลจากความกลัวเนี่ยมาเป็นแรงผลักดันในการพัฒนาตัวเองได้ด้วย
ใช่เลยค่ะ และนี่ก็อาจจะเป็นคำถามชวนคิดที่น่าสนใจนะคะสำหรับผู้ฟังทุกท่านเลย
ครับ
คือถ้าเราเริ่มฝึกสังเกต แล้วก็ทำความเข้าใจกลไกความกลัวที่เป็นแบบสไตล์เราเองได้ชัดเจนขึ้น จริง ๆ เนี่ย
อือฮึ
มันจะเปลี่ยนวิธีที่เรามองความท้าทายต่างๆ ไปไหม หรือมันจะส่งผลต่อการตัดสินใจของเราบนเส้นทางการเติบโตส่วนตัวของเราไปในทางไหนได้บ้างค่ะ